สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้นะครับจะมีการยกตัวของดาวใหญ่พร้อมกันถึงสามดวง สะเทือนฟ้าสะเทือนดินแน่นอนและสะเทือนไปเรียบร้อยในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซ้อมี คิว อาร์ Code อยู่เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องของซ้ออยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำชา นะครับก็สามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้จะมากจะน้อยไม่ว่ากันส่วนท่านใดที่ส่ง Super Thanks มาแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับกับน้ำใจที่ดีงามของเพื่อนๆส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยดาวใหญ่มันยกตัวแล้วมันจะไงมันจะเลิศเลอขนาดนั้นเลยเหรอมันจะแบบชีวิตจะเวอร์วังอลังการไหมหรืออะไรไหมนะครับก็คงต้องบอกว่าสามารถทักทายเข้ามาได้นะครับในช่องทางด้านล่างนะครับพูดคุยกันสดๆมีค่าครูแน่นอนพ่อชาวราศีพิจิกนะครับมีคำทำนายที่เป็นคุณ และคำทำนายที่เป็นโทษในเวลาเดียวกันเอาเรื่องอะไรกันก่อนซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของ dark side เนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ย เยอะกว่า นะครับส่วนที่เป็นคุณแก่ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นกลับดูน้อยกว่า ไปดูเรื่องที่เป็น dark side กันก่อนแล้วกันตามสไตล์ของซ้อ ก็คงต้องบอกว่า เงินทองใดๆของชาวราศีพิจิกหลังจากนี้คงไม่ง่ายครับ บอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยมันจะเป็นทุกขลาภแก่ดวงชะตาตนในเรื่องของเงินเรื่องของทองในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยมันจะเป็นทุกขลาภได้มาก็ต้องเสียไปนะครับหรือถ้ามีโชคใดๆขายบ้านได้อะไรหรือยังไงมันก็จะต้องมีทิศทางของการเสียเงินออกไป ดังนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ย มันเลยก็ต้องบอกว่าเงินทองเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันไม่ใช่สำคัญธรรมดานะฮะ มันอยู่ในทุกสถานและเป็นพินทุบาทแก่ดวงชะตาตนท่านใดที่จะมองในเรื่องของการทำมาหากินมองในเรื่องของหาเงินหาทอง หลังจากนี้ชาวราศีพิจิกนะครับ ซอบอกได้เลยว่าเป็นเบอร์ต้นๆในความสวย นะฮะราศีพิจิกเป็นเบอร์ต้นๆในความสวยฉะนั้นหลังจากนี้การวางแผนเงินเงินทองทอง คงไม่ง่ายเงินที่จะไหลมาเทมาเงินที่จะเข้ากระเป๋า มันจะได้อย่างที่ใจคิดไหมมันจะดีอย่างที่หวังไหม มันจะคล่องมือหรือไม่ รับซ้ายจ่ายขวาหรือเปล่า หรืออาจจะมาในเชิงของทุกขลาภอย่างที่ซ้อว่าเช่น เข้าโรงพยาบาลและได้เคลมประกันขับรถขับลาไปเฉี่ยวไปชนและได้เคลมประกัน หรือแม้แต่จะถูกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ นะก็มีโอกาสที่จะ เป็นทุกขลาภแก่ดวงชะตาตน พอพูดถึงคำว่าลอตเตอรี่นะครับบอกข่าวดีให้กับชาวราศีพิจิกได้ฟังชื่นอกชื่นใจนิดนึงไม่ว่าคุณจะลัคนาพิจิกหรือ อาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีพิจิกก็ตาม จะมีโชคใหญ่ในชันษาในเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ซอยังไม่บอกนะครับว่างวดไหน ไปติดตามกันดูนะมีโอกาสได้โชคใหญ่ในชันษาเลยนะครับแล้วก็ ใหญ่มากๆด้วยนะฉะนั้นก็ดีใจกับชาวราศีพิจิกนะครับนะว่าเอ้ยมันจะมีโอกาสได้โชคแต่อย่าลืมนะซอบอกแล้วมันเป็นทุกขลาภฉะนั้นพอได้โชคมามันจะต้องเสียไป มันจะต้องมีทิศทางที่กระเด็นกระดอนมีทิศทางที่ต้องได้จับได้จ่าย เงินได้ลอตเตอรี่มาอาจจะไม่พอให้ ใช้จ่ายในครอบครัวก็เป็นไปได้หรือได้มาก็แค่โชคดีว่าเอ้ยดีจังเลยไม่มีไม่ถูกมานะฉันตายแน่เลยเดือนนี้ฉันดิ้นตายแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะยังไงก็ยังโชคดีอ่ะนะ ดังนั้นในเรื่องของการวางแผนการเงินการทองหลังจากนี้เป็นเรื่องสำคัญของชาวราศีพิจิกเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปขยายความในช่วงท้าย อีกจุดหนึ่งที่จะเป็นทุกขลาภแก่ดวงชะตาตนและเป็นพินทุบาทแก่ดวงชะตาตนก็คงปฏิเสธไม่ได้ก็คงในเรื่องของลูกเรื่องของเต้าแล้วในเรื่องของลูกเรื่องของเต้าเป็นพินทุบาทซ้ำซ้อน ซอใช้คำนี้นะฮะเป็นพินทุบาทซ้ำซ้อนท่านใดที่กำลังจะตั้งครรภ์ในปีนี้ ท่านใดที่กำลังจะคลอดบุตรหลังจากเดือนพฤษภาคมปีนี้ ฝากเตือนเลยนะครับคุณจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ง่ายการที่จะคลอดแบบธรรมชาติอาจจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากและลำบากกว่าปกติต่อให้คุณคลอดลูกมาแล้วสักคนสองคนอย่างไรก็ตาม รอบนี้คงไม่ง่ายรวมไปถึงท่านใดที่อยากจะมีลูกแล้วอยากจะมีลูกอีกไม่มีสักที ปีนี้ไม่แนะนำให้ไปทำกิฟครับ บอกได้เลยไม่แนะนำให้ไปทำกิฟคุณเสียเงินเปล่าครับต่อให้ติดก็หลุดอ่ะต้องบอกงี้นิดนึงนะต่อให้ติดก็หลุดฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็คงต้องบอกว่าเฮ้ย จะไปทำทำไมครั้งละเป็นแสนนะฮะต้องบอกงี้จริงๆมันครั้งครั้งละเป็นแสนรู้แหละว่าคนที่ไปทำกิฟได้จะต้องมีเงิน แต่มันไม่คุ้มกันครับ รออีกสักหน่อยนะครับรออีกสักหน่อยนะครับให้ดาวนั้นได้กำลังแต่จริงๆถ้าจะทำจริงๆมันก็มีช่วงปลายปลายปีนะที่สามารถทำได้เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน แต่ในช่วงหลังจากดาวยกแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำกิฟซอก็ไม่เชียร์ ซอบอกเลยนะใครที่กำลังท้องอยู่แล้วก็จะต้องคลอดหลังเดือนพฤษภาคมก็คงต้องดูแลสุขภาพตัวเองสุขภาพครรภ์ให้ดีๆอยู่ในการดูแลและวินิจฉัยของแพทย์อย่างใกล้ชิดปวดนิดเกร็งหน่อยต้องรีบไปหาพบหาหมอที่โรงพยาบาลจะโดนด่าโดนเอ็ดโดนว่าอย่างไรก็ตาม ก็ต้องเป็นกระต่ายตื่นตูมฉะนั้นในเรื่องของการตั้งครรภ์ก็อาจจะเป็นห่วงในเรื่องของการอยากได้ลูกก็แอบเป็นห่วงฉะนั้นทำใจสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่จะทำกิฟต์แต่ท่านใดที่อยากจะท้องแบบธรรมชาติก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เชียร์อีกแหละนะครับเพราะว่า โทษทีนะ เมื่อมันเป็นพินทุบาทซ้ำซ้อนเนี่ยโอกาสที่ลูกของคุณออกมาสุขภาพจะแข็งแรงไหมตอบยากนะครับ อาจจะไม่ได้แข็งแรงอย่างที่เราคาดหวังหรืออาจจะมีโรคประจำตัวติดมาแต่กำเนิดก็เป็นไปได้ฉะนั้นก็ไม่เสี่ยงนะครับฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ท้อง ข้ามผ่านไปก่อน แต่ถ้าท่านใดท้องอยู่ ต้อง ดูแลอย่างใกล้ชิดและให้อยู่ในการ ดูแลของแพทย์นะฮะหมอดูช่วยอะไรคุณไม่ได้นะฮะหมอดูได้แต่บอกว่าเอ้ยมันจะมีความผิดปกติ นะครับส่วนจะมากจะน้อยก็ต้องอยู่ที่ว่ามีดาวอะไรเข้าไปรับไหมถ้ามีดาวบาปเคราะห์เข้าไปรับก็ซวยหน่อยถ้ามีดาวสุภเคราะห์เข้าไปรับก็ซวยน้อยหน่อยต้องบอกงี้นะยังไงก็ยังซวยแต่ซวยน้อยหน่อย รวมไปถึงนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยท่านใดที่มีลูกอยู่แล้วหลังจากนี้ ความทุกข์อกทุกข์ใจความกุ้มอกกุ้มใจเกี่ยวข้องกับลูกกับเต้ามันจะเกิดขึ้น บางทีนะครับเขาอาจจะไม่ได้เกเรเขาอาจจะไม่ได้ดื้อ แต่ เราก็ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่คนนะครับก็ห่วงลูกไม่ว่าเขาจะอายุขวบหนึ่งสิบขวบหรือจะ ยี่สิบขวบเราก็เป็นแม่เขาเป็นพ่อเขาเหมือนเดิมเราก็ยังห่วงเขาอยู่ดีต่อให้เขาทำงานทำการมีครอบครัวไปแล้วเราก็ยังห่วงเขาอยู่ดีฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับความทุกข์อกทุกข์ใจบางประการที่เกิดขึ้นจากบุตรหลานก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เน้นไปในด้านสุขภาพอีกแล้ว เช่นเขาอาจจะป่วยไหมเขาอาจจะเข้าโรงพยาบาลไหมหรือเขาอาจจะโรคประจำตัวกำเริบไหมนะครับ เราก็จะต้องเป็นห่วงเขา อาจจะต้องไปเที่ยวไล่เที่ยวคือถามทุกข์สุขนะครับไปเฝ้ากันไปอะไรกันไปเยี่ยมเยียนกันมันก็อาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นใครที่มีบุตรหลานนะครับซ้อมองในเรื่องนี้แต่มีโอกาสไหมที่บุตรหลานของเราจะมีปัญหาเรื่องของการเรียนการศึกษาบอกว่ามีโอกาสครับ ฉะนั้นใครที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยการเรียนการศึกษาการให้กำลังใจกันการที่จะเข้ามา support เขาในเรื่องของการเรียนพิเศษ หรือช่วยเหลือในการคิด นะครับ เพราะว่าเด็กนั้นเขาก็ยังไม่มีประสบการณ์ของชีวิตเขายังคิดอ่านอะไรได้ไม่ทั้งหมดต่อให้เขาเป็นคนเก่งคนฉลาดอย่างไรก็ตามเราก็ต้องเข้าไป support เขาอยู่ดีฉะนั้นชาวราศีพิจิกหลังจากนี้ก็คงไม่ง่ายในเรื่องของบุตรหลานในเรื่องของลูกเรื่องของเต้า อ่ะ ฟังมาเรื่องของ dark side ถอนหายใจเฮือกยาวๆ ไปดูข่าวดีกันครับไปดูข่าวดีชาวราศีพิจิกท่านใดนะครับที่กำลังมองขายรถขายบ้านซื้อรถซื้อบ้านนะครับก็ถือว่ามีอานิสงส์ที่ดีแต่มันไม่ได้โดดเด่นเบอร์นั้นนะ นะมันไม่ได้โดดเด่นเบอร์นั้นมันดันไปบอกว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัว ฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับก็คงต้องบอกว่า ใครที่กำลัง จะมองในเรื่องของการมีรถมีบ้านนะก็ดูให้ดีๆนะครับแล้ว ใครที่กำลังจะขายรถขายบ้าน ก็ทำใจด้านราคาไว้สักหน่อยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีลราคากันได้ง่ายหน่อยนะครับ ฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยมันจะมีกลิ่นไอหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่ ฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่ได้ซื้อบ้านใหม่ เราอาจจะไม่ได้ซื้อรถใหม่ แต่เราอาจจะต้องไปนู่นมานี่หรือมีเรื่องวุ่นวายภายในครอบครัว ตลอดทั้งปีบอกได้เลยหลังจากนี้ตลอดทั้งปีเช่นคนนู้นป่วยคนนี้ป่วยคนนู้นวุ่นวายคนนี้มีหนี้มีสิน ร้อนรนกันไปหมดนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีดาวบางดวงเข้าไปรับนะฮะอาจจะต้องทุ่มเถียงกันในเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็เป็นอะไรที่วุ่นวายมากมาย นะเช่นแบบโทษทีนะพ่อแม่เสียไหมหรืออะไรเสียไหมแล้วก็แบบเอ้ยมันจะต้องแบบ มาคุยกันเรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ย นะครับอาจจะมีเป็นไปได้แต่ถ้ามองบวกก็คือการได้รถได้บ้านการเดินทางท่องเที่ยว นะครับหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพื่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานบางประการ นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ซ้อมไม่ค่อยได้ให้นะครับเรื่องว่าการโยกย้าย ที่อยู่อาศัยเพื่อความเจริญในหน้าที่การงานแต่ถ้าโยกย้ายเพื่อไปทำมาหากินอาโอเคนะมันมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันไม่ได้เด่น นะฮะมันอาจจะไปเด่นในช่วงปลายปีนะเดี๋ยวเราค่อยติดตามคลิปคลิปซ้อไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะเด่นไปในช่วงปลายปลายปีได้นะครับถ้าถ้ามีการโยกย้ายในช่วงปลายปีนี่จะเป็นคุณเลยนะนะครับหมายว่าเฮ้ยจะไปแล้วได้ ได้เป็นใหญ่เป็นโตอ่ะอ่าไปรับตำแหน่งเหมือนกับระบบราชการเงี้ยอ่าระบบราชการอาจจะมีการโยกย้ายไปรับตำแหน่งเรื่องอะไรเงี้ยอ่าอาจจะมีไปเป็นไปได้ ฉะนั้นนี่คืออิทธิพลของดาวใหญ่ที่ยกตัวในเดือนพฤษภาคมนี้และจะเป็นอิทธิพลที่ต่อเนื่องยาวนานไปอีกสักระยะใหญ่จนถึงปีหน้า อ่ะมาดูกันนะครับในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพิจิก ก็ยังมีกลิ่นไอของคำว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่อยู่ แล้วก็มีกลิ่นไอที่ต้องบอกว่าแอบเป็นกังวลว่าจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือทุ่มเถียงใดๆกันภายในครอบครัวระหว่างพ่อแม่ลูกพ่อลูกหรือเรื่องของพี่ๆน้องๆนะครับที่อาจจะขุ่นข้องหมองใจอะไรกันได้ ดังนั้นก็ขอฝากเตือนนะครับแล้วก็กีนี้บอกแล้วนะ ว่ามีโอกาสไหมที่เราจะมีข่าวไม่ค่อยดีจากญาติพี่น้องของเรามีโอกาสครับ นะฮะเช่นคนนู้นป่วยคนนี้เสียอาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นก็เผื่อเหลือเผื่อขาดกับความรู้สึกไว้หน่อยถ้ามีโทรศัพท์กิ้งกลางมากลางดึกนะครับก็ไม่ใช่เรื่องดี รวมไปถึงชาวราศีพิจิกเองนะครับก็ยังมีกลิ่นไอนะครับที่ อาจจะต้องพึงระมัดระวัง ในเรื่องของการขับรถขับราอย่าใจร้อนนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ถ้ามีอะไรนะฮะโครมคลามแน่นอนฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ห่วงชาวราศีพิจิกทีนี้เราพูดถึงพี่น้องพูดถึงญาติไปแล้วพูดถึงพ่อแม่ไปแล้วแต่ตัวชาวราศีพิจิกเองก็ปฏิบัติประมาทไม่ได้ โอกาสที่จะเกิดคมคมคมคามคามหรือโอกาสที่จะอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลลื่นตกบันไดลื่นในห้องน้ำนะครับหรือ เล่นกีฬาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกแต่ที่ให้น้ำหนักมากที่สุดก็คือ การเกิดอุบัติเหตุใดๆที่บ้านและบนท้องถนน นะฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็คงต้องฝากเตือนให้ระมัดระวังขับรถขับลานะครับใจเย็นๆใจร่มๆใครปาดหน้าใครจะแซงใครจะอะไรปล่อยเขาไปครับปล่อยให้เขาเป็นเทพอยู่บนท้องถนนเราค่อยๆไปดีกว่านะเพราะดวงเราไม่ดีแล้วทีนี้ดวงดาวเนี่ยมันเป็นกลิ่นไอของดาวคู่ชู้ฉะนั้นชาวราศีพิจิกท่านใดที่ซุกซนนะครับบอกได้เลยว่าเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะครองตัวไม่อยู่ในศีลในธรรม ใช้คำนี้เลยนะฮะครองตัวไม่อยู่ในศีลในธรรมจะผิดศีลข้อสามจะผิดศีลข้อห้าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับหรือผิดศีลทั้งห้าข้อเลยก็เป็นไปได้ฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยเมื่อมันมีดาวคู่ชู้เข้ามาในดวงชะตาตนจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความซุกซน เมื่อมีความซุกซนมันก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสออกจากล่องจากรอยที่เป็นคันลองที่ถูกที่ดีที่งาม ฉะนั้นท่านใดที่ซุกซนท่านใดที่เจ้าชู้อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคุณไหมก็ตอบไม่ได้นะครับแต่อาจจะไม่ใช่ข่าวดีของแฟนคุณแน่นอนนะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยตัวนี้ที่มันเป็นดาวคู่ชู้อยู่ก็คงพึงระมัดระวังนะครับและความใจร้อนของชาวราศีพิจิกที่มันจะเปี้ยงป้างโคมคามขึ้นมาในชีวิตนะต้องระมัดระวังด้วยนะก็กีนี้บอกแล้วอาจจะมีการทะเลาะทุ่มเถียงกับคนในครอบครัวนะครับแต่มันก็อาจจะลามปามไปได้ในหลายๆมิตินะครับจริง อาจจะไประเบิดอารมณ์ที่หนึ่งที่ใดอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองที่ซ้อบอกว่าจะขยายความกันนิดนึงนะครับดาวการเงินนั้นนะครับยกตัว ยกตัวเข้าสู่เรือนราศีเมถุนเป็นพินทุบาทแก่ดวงชะตาตนฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับซ้อมองเลยว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย หลังจากนี้คงไม่ง่ายและโดยเฉพาะเดือนนี้นะครับ คงชักหน้าไม่ถึงหลัง คงต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมากินมาใช้ต้องเอาทองเอาทรัพย์สมบัติในบ้านไปตึงไปขาย นะฮะหลายหลายคนก็อาจจะอ่ะก็บอกแล้วมันอาจจะกุ้มใจเรื่องลูกนะครับเรื่องของการเรียนการศึกษาเขาเราต้องส่งต้องเสียให้เขานะครับอาจจะต้องไปตึงจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าหน่วยกิตจ่ายค่าหอพักให้ลูกให้เต้านะครับสิ้นเปลืองเงินทองนะครับชักหน้าไม่ถึงหลัง ดังนั้นในตรงส่วนนี้นะครับเงินทองในเดือนพฤษภาคมนี้ซ้อขอฝากเตือนหนักๆนะครับว่าวางแผนตัวเองดีๆใครมีทรัพย์สินอยู่ก็เอาไปตึงเอาไปขายก็จะถือว่าโชคดีหน่อยแต่ถ้าใครที่บอกโอ้ฉันไม่มีอะไรไปขายหรอกนะฮะมีแต่ชีวิตเนี่ยแหละอะไรประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้ ฉะนั้นการคาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองการคาดหวังให้เงินไหลมาเทมาเนี่ยต่อให้คุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายต่อให้คุณจะเป็นนักธุรกิจหรือคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ยังไม่ได้โดดเด่น นะครับฉะนั้นวางแผนให้ดี ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานใดๆของชาวราศีพิจิกนั้นถึงจะมีกำลังในชะตาตนแต่ดาวนั้นจะได้องศาที่ดีในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังมองหาความสำเร็จมองหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตได้อยู่เอ้าเมื่อความสำเร็จความก้าวหน้าของชีวิตดีการงานดีการเงินไม่ดีได้อย่างไงนะครับก็คงต้องบอกว่าก็อย่างที่บอกรายจ่ายมันอาจจะเยอะนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่อาจจะสะดุดติดขัดนะฮะต่อให้คุณเป็นนักนักธุรกิจใหญ่ๆนะครับอาการหมุนเงินไม่ทันการที่จะสะดุดติดขัดมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอย่างหลบเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นการงานถึงจะโดดเด่นอย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นในเรื่องของการงานหมายว่าเราทำงานดีผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าก็ยังมอบหมายงานให้เราอยู่นะครับแต่หลังจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหมางเมินด้วยนะฉะนั้นการงานใดๆก็คงต้องทำอย่างมีสติอย่างมีความรอบคอบนะรวมไปถึงในเรื่องของการทำงาน ก็ต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าอะไรเหมาะอะไรควรส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับดวงชะตานั้นนะครับ มันมีกลิ่นไอของความเป็นพินทุบาทไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีคู่อยู่แล้วโดยเฉพาะคนโสดนะครับบอกได้เลยว่าหลังจากนี้โสดต่อไปเถอะนะครับหลังจากนี้ถ้าได้มาก็จะได้ไม่ดีหรอก นะรวมไปถึงคนที่มีคู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้วนะครับก็คงต้องประคับประคองกันนิดนึงเพราะอย่างที่บอกนะฮะอารมณ์อารมณ์ความเกรี้ยวกราดความเครียดนะฮะไหนจะหมุนเงินหมุนทองไหนจะเรื่องลูกเรื่องเต้าไหนจะโอ้โหโทรศัพท์กิ้งมาเรื่องของญาติพี่น้องอีกโอ้มันปวดเสียนเวียนเกล้าฉันไปหมดนะฮะมันอาจจะทำให้ความรักนั้นมันดูไม่ได้สดใสไม่ได้ ไม่ได้แบบเป็นอะไรที่เป็นโลกสีชมพูนักนะครับถามว่าถึงขั้นซ้ำร้ายถึงขั้นเตียงหักมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีดาวคู่ชู้เข้ามาเล่นงานท่านใดที่ซุกซนนะครับก็บอกได้เลยว่า คุณก็ปิดให้ดีๆนะฮะแชทต่างๆก็ลบให้ดีๆนะครับเดี๋ยวจะโดนจับได้นะนะในเรื่องของความรักก็ต้องประคับประคองไปก่อนในเดือนพฤษภาคมขอให้โชคดี